สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราจะเดินทางนะครับ ไปหาวัตถุดิบนะครับ แล้วก็จะไปที่ไหนบ้างก็ให้ติดตามนะครับ พอดีวันนี้ได้กล้องใหม่นะครับ ทดสอบกล้องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราทดสอบกล้องใหม่นะครับ โอโป สิบ นะครับ ล่าสุด ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะครับ เส้นที่จะออกไปวังตะไคร้นะครับ ไปน้ำตกสาริกา ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ข้างทางก็จะมีร้านปลาเผานะครับ ติดตามกันไปครับผม ครับเราจะมาทานข้าวนะครับ ที่ครัวชมจันทร์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างในเราก็มานั่งในร้านนะครับ ประมาณนี้เมนูก็ปลาช่อนเนาะ
ได้
ปลาช่อนอะไรดี
ไหนเอ่ยปลาช่อน
ปลาช่อนเผาเกลือ
มีนี่นะหน้านี้ก็มีปลาอีกเยอะเลย
นึ่งจิ้มแจ่ว
ปลากระพงก็มีนะ
ปลาวงไม่เอา
มีหลายปลาเลยนะ
ใช่ต้องปลาช่อนแหละ
ปลาช่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ่อเอาแบบไหนอ่ะผัดขึ้นช่ายก็มี เผาเกลือก็มี
ลูกค้ารับเครื่องดื่มอะไรก่อนดีไหมคะ
เอาเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่ากับ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่มีไหม
ที่
ได้ค่ะขวดใหญ่เนาะ
อ่า ครับครับได้
ค่ะ
เป๊ปซี่ขวดใหญ่ก็ได้
ได้ค่ะแล้วก็เป็นน้ำแข็งนะเดี๋ยวหนูไปใส่เครื่องดื่มให้ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับครับผม
ปลาช่อนยังไงดี
ปลาช่อนเผาดีกว่า
ได้ได้ได้
น้ำปลาช่อนเผาตัวหนึ่ง ส้มตำส้มตำ
ตำปูปลาร้าเนาะ
อืมตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้าเนาะ
ใช่ ตำกุ้งปูปลาร้า
ไม่มีอะไรอีกอะ
กำลังดูกำลังนั่งดู มี ปลาช่อนเผา
ปลาช่อนเผา
ได้ค่ะ
ตำกุ้งสดปูปลาร้า
ตำตำอะไรนะ
ตำกุ้งสดปูปลาร้าไง
กุ้งสดปูปลาร้า
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ
อ่าน้องอย่า เออ
เอากระจอกเทศอะไรดีจ๊ะผัดพริกไทยดำหรือว่า
ผัด ผัดพริกไทยดำครับใช่แล้วก็มีเนื้อติดมันเนื้อย่างติด
เนื้อย่างติดมัน แล้วก็เป็นข้าวใช่ไหม
เป็นข้าวสวย
ข้าวสวยหนึ่งนะจ๊ะ
แค่นี้ก่อน
ค่ะก็จะมีปลาช่อนเผานะคะหนึ่งตัวนะคะตำกุ้งสดปลาร้านะคะอันนี้เผ็ดได้ไหมเอ่ยหรือว่าลูกค้าต้องการแบบ
ปานกลางกลางกลางได้
ปานกลางนะคะ
ไม่เผ็ดมาก
ได้ค่ะแล้วก็นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำค่ะข้าวสวยหนึ่งนะคะแล้วก็เนื้อย่างติดมันนะคะลูกค้ารอสักครู่นะจ๊ะเนื้อย่าง เนื้อย่างต้องไปเช็คก่อนนะคะว่ามันมีไหมเพราะว่าพอดีว่าเขาสั่งมาแบบมันเละแล้วอะต้องไปดูก่อนว่ามันมีไหมถ้าไม่มีอะเอาเป็นอย่างอื่นไหมจ๊ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ได้จ้ะ
ระหว่างรอ นะครับ เนื้อย่างไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องไปเช็คก่อน
เพื่อไม่อย่างอื่น
แต่ถ้าไม่มี เราเป็นกวาง ทอดกระเทียม เนื้อกวางทอดกระเทียม
ได้ได้ ถ่ายตัวเองบ้างดิ หิวยัง หิวยังหิวยัง
นะ
หิวยัง
ก็รออยู่ก็ บรรยากาศร้านเขาดีนะ เย็นสบาย น่านั่ง คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ เหมาะเลย
บรรยากาศร้าน มีโคมไฟด้วย
รออีกนิดนึง
ย่างไม่ได้เป็นคอหมูย่างสดไหมคะ
กวางมีไหม เอากวางทอดกระเทียม
วางข้าวกระเทียมได้จ้ะ
เนื้อไม่มี
เออ
เอาเป็นกวางแทน
กวางเลย กวาง กวางทอดกระเทียมไปเลย
ใช่
ลองดู เราก็จะ ร้อยแปดสิบ
เนื้อกวางทอดกระเทียม
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำก็สองร้อย ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนสามร้อยมั้ง
สามร้อย ส้มตำ
ส้มตำน่าจะอยู่หน้าแรกๆนี่
ประมาณร้อยป่ะ
เอ่อร้อยยี่สิบ มีร้อยยี่
เป็นส้มตำกุ้งสด
ใช่ปูปลาร้าด้วย
ก็ เอาค่ะ
<laughs>
ครับ เหลืออีกหนึ่งเมนู เป็นกวางทอดกระเทียมนะครับ เราก็จะมาทานกันก่อน ระหว่างรอเมนู นะครับ เชฟเชียวตักข้าวให้หน่อย โอเค นี่นะครับก็เป็น ปลาช่อน จะลองชิมดูแจ่ว อันนี้จะเป็นแมงดา ที่ธรรมดานี่ซีฟู้ด ได้นะ นี่เป็นนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ ทานกันเลยทานกันเลยครับ ทานด้วยกัน กวาง กวางทอดกระเทียมนะครับมาแล้ว ก็ กินได้เลย ลุยเลยลุยเลย อืมแจ่วแมงดา เอาลองชิมดู
เนี่ยนะ อันนี้อะไรแมงดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นแจ่วปลาร้า
อันนี้ธรรมดา อันนี้ปลาร้าธรรมดา อันนี้แมงดาเลยใช่ไหม อืมหอมมาก
ส้มตำก็เด็ด
กวางกวาง
กวางกวางกวาง
ลุ้นลุ้นเป็นไง
เนื้อเขาจะนุ่ม นุ่มกว่าเนื้อวัว เนื้อกวาง เด็ดเหมือนกัน ได้ได้ได้ทุกอย่างเลย อันนี้ ผัดพริกไทยดำ
อร่อยนะ น้ำตกเทศอ่ะ
ตอนนี้ก็มาเที่ยวกับ ครอบครัวนะครับก็ พักผ่อนชิวๆแต่ฝนตก หาที่ทานข้าวกันบรรยากาศ ช่วงเขาคลายล็อกดาวน์นะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตทานอาหารเลยนะครับ หลังจากที่เรา ทานข้าวนะครับ ที่ ครัวชมจันทร์นะครับเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ ซ้ายมือข้างหน้านี่ก็เป็น วังตะไคร้นะครับ นี่นะครับเป็นทางแยก เข้าวังตะไคร้นะครับแต่เราไม่ไปนะครับ เราจะไป เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เดี๋ยวติดตามไปครับ เรามาจอดรถนะครับที่ เขื่อนขุนด่านนะครับนี่นะครับ
โอเคเห็นลางๆเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน
อืม เด้
เรามาถึงเขื่อนขุนด่านแล้วนะครับ
นี่
ไหนไหนไหนดูป้ายหน่อยดิดูป้ายหน่อย
เห็นเห็นเห็นตรงนี้ก็เห็นนะ มีต้นไม้ต้นไม้เขาสูงไง น่าเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขื่อนขุนด่านปราการชล
ใน
นะครับ ฝนปล่อยๆเลย แล้วบนภูเขาก็มี หมอกเห็นป่ะ
อันนี้ไกล
เนี่ย
เออ <laughs> กางแขนเร็ว <laughs> เออ อ่าเนี่ยเนี่ยบึ้งเนี่ย
เนี่ยคือถ้า
เนี่ย
ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะเทศกาล
เออ
เขาก็จะมาเล่นน้ำกัน ทางเขื่อนเขาจะปล่อยน้ำลงมา
เนี่ยนะ
ใช่
นี่
ปลาตัวใหญ่เลย
ไหนเอ่ยไม่เห็นนะไม่ทันนะ
นนนผุดอยู่น่ะ
นี่
น้ำจะไหลลงมาประมาณนี้ นู่นก็จะเป็นรถ นักท่องเที่ยวที่เขาขึ้นอยู่ข้างบน
โหไกลไกลไกลไม่นั่ง
อ่าดูสันเขื่อนนะนะ
อ่าอยู่ข้างบนสุด
ใช่ใช่
ชิวๆเขานั่งชิวๆกันเนี่ย
ใช่ ก็พามาชม บรรยากาศนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่นครนายกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ จะติดตามไปครับ เรากำลังจะขึ้นไปสันเขื่อนนะครับ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ อืมสวยไหม เขื่อนขุนด่านปราการชลสวยเลยอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่นั่นกัน
ใช่ใช่มันจะอ้อม วนตามภูเขาไปนะครับ
อ๋อ
ขึ้นเขาไปเลย มีที่จอดรถสัมมนาลาน กว้างขวางดี ร่มรื่นมากบรรยากาศ ขึ้นเขา จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เป็นช่องระหว่างภูเขา เขาก็จะมาทำเขื่อนกักน้ำ ไว้ตรงนี้ ถึงแล้วลานจอดรถ โอ้โห หมอก หมอกสวยมากเลย เราต้องเดิน หาที่จอดรถไม่ได้เลยนะครับ เราก็ จะไม่ลงนะครับ เราจะเดินทาง กลับ บ้านเลยนะครับ รถก็ติดแล้วนะครับแค่นี้ นี่เป็นศาลเจ้าพ่อ ประหลัดจางนะครับ ศาลเจ้าพ่อประหลัดจางนะครับเราก็จะ มาไหว้ เจ้าพ่อประหลัดจางก่อนนะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศ หมอกเยอะๆนะครับนั่นก็เป็นสันเขื่อน นี่นะครับสันเขื่อน นะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้ประหลัดจาง ลื่นฝนตก
ค่อยๆเดิน
มาเทียน จางต้นโชค
อืม
เดี๋ยวก็จะไป ทำบุญ โอ้ เจ้าพ่อประหลัดจาก แล้วก็มีประวัติ ว่าเป็นคน บ้าน ขุนด่านปราการชลนี่แหละครับผมก็ไม่ ค่อยทราบเท่าไหร่ ได้มา ตั้งนะครับหมู่บ้านนะครับ อยู่ที่นี่คร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าพาชิมด้วย สวัสดีครับ